สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ท่านผู้ชมได้เห็น เว็บไซต์ของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะฮะซึ่งกระทรวงการคลังเป็นผู้ดำเนินการเปิดเว็บไซต์ดังกล่าวนะฮะวันนี้ทางกระทรวงการคลังได้เผยโฉมเว็บไซต์ที่ท่านจะต้องลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะฮะวันนี้ระยะเวลาการลงทะเบียน 5 กันยาถึง 19 ตุลาซึ่งเวลารวมๆทั้งหมด 45 วันนะฮะวันนี้เรามาดูว่าเว็บไซต์ ทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้เรา ดูข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้างนะครับวันนี้คือปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มสีเขียวค่อนข้างสดนะฮะลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถที่จะกดได้ นะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มต้นวันที่ 5 กันยา 2565 นี้นะครับแล้วก็มีปุ่มถัดจากด้านล่างนะครับเป็นสีออกจะสีเหลืองแสดๆนิดหน่อยนะฮะวันนี้ก็เขียนท่านว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะฮะถ้าเราทำการลงทะเบียนเสร็จแล้วเราจะสามารถที่จะตรวจสอบว่าสถานะของเราเป็นอย่างไรบ้างนะฮะวันนี้เรามาดูภาพรวมๆของ เว็บไซต์อันนี้เนี่ยคือเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุด 2565 นะครับ ก็ถัดจากด้านล่างนะครับก็คุณสมบัติของ ผู้ที่จะทำการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 นะฮะจะมีอะไรบ้างนะครับลองไปกดดูนะครับคือทางเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังก็ได้ อธิบายและก็เขียน คร่าวๆหลักการและก็คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนโครงการดังกล่าวนะครับต้องมีอะไรบ้างนะครับมี 1 2 5 ถึง 7 ข้อด้วยกันนะฮะที่เราต้องไปดูว่าคุณสมบัติของท่านมีครบหรือไม่นะฮะ แล้วก็ถัดไปนะครับคือข่าวสารจากโครงการนะฮะคือ ข้อความข่าวสารจากโครงการก็มี การแถลงการของกระทรวงคลังนะฮะแถลงการกระทรวงการคลังฉบับที่เท่าไหร่นะครับก็มีทั้งหมดนะฮะเราสามารถที่จะไปดูได้นะครับเป็นข้อมูลของการแถลงข่าวนะฮะแล้วก็ ตัวที่สองนี้ครับก็คือค้นหาหน่วยลงทะเบียนตรงนี้ไม่สามารถที่จะกดเข้าไปได้เพราะว่ายังไม่ได้ ทำการ ระบุไว้นะฮะหรือว่ามีข้อมูลในนี้นะฮะแล้วก็ ถัดไปนะครับคือคำถามที่พบบ่อยนะฮะทีนี้ก็เราไม่สามารถที่จะกดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับท่าน โครงการนี้นะครับลงทะเบียนทางด้านเว็บไซต์นะฮะท่านสามารถ ที่จะลงทะเบียนได้นะฮะถ้าท่านไม่เป็นจริงๆท่านก็สามารถที่จะไปที่ หน่วยรับลงทะเบียนทั่วประเทศนะฮะกระทรวงการคลังและก็ที่ว่าการอำเภอเมือง ทุกท่านที่ท่านอยู่นะฮะวันนี้เราไปดู ดาวน์โหลดเอกสารของโครงการนี้ก็คือเอกสารอะไรบ้างที่เราจะต้องดูนะฮะ หนึ่งนะครับเราไปดู แบบฟอร์มของโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ2565ก็มีด้วยนะเราสามารถที่จะ กดแล้วก็ไปปริ้นแล้วก็กรอกข้อมูลคร่าวๆที่บ้านได้นะครับ เราจะไปยื่นที่ณ ทำการรับลงทะเบียนได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียเวลาเรื่องการ กรอกข้อมูลเพราะว่าข้อมูลนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ โอเคท่านก็ได้ดูรายคลิปจากคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าผมได้เกริ่นเข้าไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เรามาดู ต่อไปแล้วกันนะฮะ คือถ้าท่านมีในครอบครัวของท่านนะฮะคืออย่างนี้นะครับก็ดาวน์โหลดเอกสารของโครงการแล้วก็มีหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ติดเตียงและก็ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนด้วยตัวเองได้นะฮะเราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดเอกสารนี้ได้นะครับหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการและก็ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุ แล้วก็มีที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ตัวเองได้ บุตรหลานและก็ลูกหลานของท่านสามารถที่จะ ดาวน์โหลดเอกสารนี้นะครับแล้วก็ไปกรอกข้อมูลที่บ้านได้แล้วก็มาส่งที่หน่วย รับลงทะเบียนที่ว่าการอำเภอนะฮะทุกท่านที่ท่านอยู่นะครับแล้วก็มาเหตุด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็มีกรุณาเขียนให้ชัดเจนนะฮะครบถ้วนกรุณาแนบสำเนาทะเบียนประชาชนผู้ลงทะเบียนผู้มอบอำนาจพร้อมลงรับรองสำเนาถูกต้องนะฮะแล้วก็ มีทั้ง กรุณาแนบสำเนาประจำตัวผู้พิการมาด้วยว่าใบรับรองแพทย์นะครับก็มี ยุ่งยากกัน พอสมควรนะฮะสำหรับใครที่ มีในครอบครัวมีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สามารถจะมาลงทะเบียนด้วยตัวเองได้นะครับท่านก็ต้องเตรียมข้อมูลและก็เอกสารค่อนข้างจะเยอะพอสมควรท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดและก็ไปดูเอกสารของท่านได้นะครับ โอเคครับ ไปต่อกันเลยนะครับ แล้วก็เป็น คู่มือนะฮะต่อไปแล้วดูคู่มือโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี2565นะฮะก็มีเอกสารที่ค่อนข้างจะ เยอะมากนะครับท่านก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ถ้าใครหาไม่เจอนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าใครมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจจุดไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ว่าทักมาหากันได้นะครับผม